คิดถึงคุณจังของเรานะครับวันที่สองกับน้องต้น เอ เอฟ สี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ่า
ก็ต้องบอกนะว่าไปในช่วงที่ เอ เอฟ สี่ กำลังอยู่ใน
ช่วงกำลังดัง
นี่ดังกระชอนเลย
ครับกระชอนเลยเหรอครับ
ดังหลายเรื่อง กระชอนเลยดังหลายเรื่องเอาทีละเรื่องแล้วกันนะ
อะไรครับ อ่า อ่าได้พี่
เอาเรื่องแรกก่อนว่าครั้งแรกเลยที่มา AF สี่
ครั้งแรก
เราเรามาแบบว่าเราตั้งใจจะมาก่อนหน้านี้แล้วหรือยังหรือว่าตั้งใจปีเนี้ยมาแน่นอน AF สี่
เรียกว่ามาแบบงงๆดีกว่าพี่คือช่วงนั้นมันแบบ
เออยังไงมีคนชวนมาหรือว่าไงฮะ
ใช่มีคนชวนมาเราไม่อย่างที่บอกเราตั้งแต่ที่เกริ่นไว้คราวแล้วเราไม่ได้ดูรายการนี้มาก่อน
อืม
เราแค่ผ่านๆว่ามันคือคืออะไรแต่ว่าแบบไม่เคยแบบรู้ว่าเฮ้ยต้องเข้าบ้านแล้วมันจะต้องมีคลาสนู่นนี่นั่นต้องทำนะ
อ่าอ่าอ่า
คือคิดคือไม่ได้คิดว่าจะได้อยู่แล้วก็เลยแค่ไปขำๆไปกับเพื่อนว่า
ค่ะ คือไปที่ที่ภาคเหนือใช่ไหม
ไปที่ภาคเหนือ
ค่ะ
ผมคงไม่ดันด้นมาภาคใต้หลายๆภาคที่แต่ผมไม่ได้บอกว่าคนอื่นไม่ดีนะคือทุกคนมีความฝันคือทุกคนตั้งใจผมว่ามันเจ๋งเป็น
เออ ค่ะ อืม เฮ้ยแต่บางคนเขาสลับภาคเหมือนกันนะ
โอ้ยบางคนทุกภาคเลยพี่บางคนตั้งแต่เหนือกลางใต้ไปหมดไปกรุงเทพคือทุกที่ผมผมนับถือจากหัวใจเขาว่าแบบเออเขามีความฝันแล้วเขาไม่ทิ้งความฝันคือบางคนแบบแค่ครั้งเดียวไม่เอาก็ก็ถอดใจแล้วไม่เอาแล้วคือคือคนพวกนี้คือยังไงก็แบบ
เออใช่ แล้วก็กลับมากรุงเทพอีกเออเออ ค่ะ ค่ะ อืม อืมอืมอืม ลองลองเล่นเล่นเอ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ความ ใช่ใช่ใช่แต่ว่าคนที่เขาตั้งใจจริงๆเนี่ยผมผมนับถือความพยายามแต่คืออย่างเราเนี่ยมันด้วยความที่เป็นอาจจะเป็นจังหวะชีวิตหรือเป็นโชคหรือว่าอะไรก็ตามมันผมก็งงๆตอนที่ไปร้องเพลงที่มีคอมเมนต์มา
อ่า ค่ะ เข้ามาที่เชียงใหม่เลยป่ะ
เชียงใหม่ครับก็จะมีกรรมการมานั่งดูนั่งนั่งจ้องเราอะ
อืม อืมกี่คนกรรมการกี่คนตอนนั้น
เราก็ไม่ โอ้โหเยอะมากรวมทั้งทีมงานรวมทั้งเพื่อนๆที่แบบมาออดิชั่นด้วยกันนี่คือแบบ
เยอะเลยเรียงกันเป็นตับ อืม คือทุกคนจะเห็นกันหมดเลยมันเปิดเลย
ในห้อง เห็นหมดร้องผิดร้องไม่ดีโดนคือก่อนหน้าเราก็จะมีแบบตัวอย่างเคสตัวอย่างให้ดูหลายคนแล้วที่ที่เขาแค่แบบร้องไม่ทันไม่ทันถึงประโยคแล้วแบบขอบคุณครับ ต้องออกไปแล้วอ่ะซึ่งเราก็แบบเฮ้ยอะไรเนี่ย
เออ
แล้วเราจะโดนอย่างนี้ไหมเนี่ยงั้นเราจะโดนแล้วเราจะทำได้ยังไงอะไรเงี้ยแล้วเราอายด้วยเราก็แบบ
เออ
ไงวะเนี่ย
แล้วร้องเพลงอะไรตอนนั้น
ตอนนั้นผมจำอ่าน่าจะเป็น กลิ่นของความรักมั้งครับนะครับเหตุเกิดจากความเหงาไม่ใช่เพลงที่ที่
อ่า
mass อะไรเลยบางคนจะต้องเอาเพลงที่แบบ
อ่า
mass ไม่ mass ก็เพลงโชว์เสียงแต่ผมมาแนวแบบอินดี้มากเอาเป็นเพลงแบบนอกกระแสที่แบบใครเขาแบบยังไม่ค่อยได้ฟังกันเท่าไหร่แต่เป็นเพลงที่เพราะ
อ่าอ่า อ่า มากีตาร์นะกับกีตาร์มาหรือร้องเลยร้องปากเปล่าเลยเออ
ไม่ไม่โดดโดดเดี่ยวๆเลยครับร้องผิดด้วยเพราะว่าตื่นเต้นที่แบบเขามาจ้องเรา จำได้ว่าจำเนื้อสลับไปสลับมาก็ร้องมั่วซั่วกันไปจนครู
อืม
ครูการเขางงมั้งเขาเลยแบบเปลี่ยนเพลงเถอะ
อืมอืม เอาพูดอย่างนี้เลยเหรอ
ตอนแรก เปลี่ยนเพลงเถอะ
เออ
ไอเพลงที่เราเตรียมมาแล้วเฮ้ยอ้าวไงดีครับเอาเราเพลงอะไรครับ
อ่า
เอาเพลงนั้นละกันอ่ะ ไออ่ะเพลงไอร้องได้ไหมไอ
อ่าอ่า
เพลงอ่ะเอาบิ๊กแอสที่บิ๊กแอสเล่นของสูงได้ไหมอ่ะเราพอเราก็เคยฟังเพลงพวก mass นี่เราเคยฟังเราก็ร้องร้องให้เขาฟัง
อืมอืม อืม
ก็ไม่คิดว่าจะได้สุดท้ายก็แบบโทรมาบอกเฮ้ยท่านได้นะเข้ามา คัดตัวอีกร้อยคนที่กรุงเทพด้วย
คนมันรักห้ามได้ไหม ใจมันรักห้ามไม่ไหวเปิดใจได้ไหมคนดี ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน
นั่นคือการเข้ากรุงเทพครั้งแรกแบบแบบเข้าไป
ครับ เข้าไปแบบสัมผัส
ประกวดเออ
ในในเริ่มเริ่มเริ่มได้กลิ่นความเป็นเรียลิตี้และความแข่งขันกันแล้วตอนนั้นคือหนึ่งร้อยคนที่แบบทั่วทั่วทุกประเทศมาทั่วทั้งประเทศต้องมาต้องมาเจอกันแล้วก็แบบเอาแค่ตอนแรกเขาบอกว่าเอาแค่สิบสองคน
อืม อืม โอ้ ยากนะเนี่ย
คือ ผมว่าผมไม่ได้อยู่แล้วแหละคืออะไรเนี่ยเราเป็นใครเนี่ยแล้วคือแบบโหแต่ละคนนี่เขาเตรียมตัวมาอย่างดีมากบางคนแบบ
อืม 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 อืมอืม
เต้นแบบโอ้โห
กระจายเลย <laughs> โอ้โห
ปีตีลังกาหน้าห้องน้ำโชว์เราโอ้ยบางคนเข้าห้องน้ำก็โอเปร่ามาแบบโอ้โหคือมันเหมือนไม่มีมุมสงบให้ผมแบบได้ได้ได้ผ่อนคลายเลยอะไรเงี้ยแล้วพอแบบไปอยู่บนเวทีก็เราก็ต้องทำให้มันเต็มที่นะพอแบบสุดท้าย
อืม อืมเปลี่ยนเพลงไหม
ไม่เปลี่ยนด้วยครับ
ไม่เปลี่ยนด้วย
แต่คือผมเตรียมไว้เยอะมากผมเตรียมไว้ทุกแนว
อืม
คือลูกทุ่งมาผมได้หมดมาเลยมาหมอลงหมอลำคือเตรียมไว้ทุกแนว
อืม
ไม่ไม่ไม่พ้นเราอะไรเงี้ย
อืม
สากลสากลได้หมดแต่คือแต่ว่าเตรียมนั้นอย่างละนิดอย่างละหน่อยแต่พอแบบได้ได้เล่นจริงๆคือไม่ไม่ได้แค่ร้องแค่เพลงสองเพลงเขาก็
อ่า
พอแล้ว
อืม
เราก็นึกว่าโอเคคงไม่ได้แล้วแหละอะไรเงี้ยเขาแบบ
แล้วมีคนจากเชียงใหม่ไหมวันนั้นมีจากเชียงใหม่กี่คนมีนัทศักดาธรนะ
มีพี่นัท เจอพี่นัทเลยวันนั้นก็เหมือนแบบเฮ้ยเป็นคนเชียงใหม่ด้วยกันนี่เออเอออย่างน้อยเราเป็นมีเพื่อนหนึ่งคนละที่ที่โอเคเป็นคนบ้านเดียวกัน
อืม อ่า แต่เราไม่ได้รู้จักกันมาก่อนใช่ไหมคนละคนละโรงเรียนคนละ
เราเพิ่งมารู้เหมือนกันว่าจริงๆเขาก็ไม่ได้อยู่เชียงใหม่นานขนาดเท่าเราคือเขาก็ไปเรียนต่อ
อ๋อ อ๋อเขาอยู่ต่างประเทศอ่าอ่าอ่า
ใช่ ต่างประเทศแล้วเขาก็มา เราแต่เขาก็คือเกิดที่นั่นเป็นคนที่นั่นอะไรเงี้ยแต่เราก็นึกว่าเออเขาเป็นคนเชียงใหม่ว่ะจะ
ค่ะ ค่ะ อืม
พูดภาษาเหนือจะพูดอะไรสักหน่อยอะไรเงี้ย
ปรากฏ speak English มาเลย
มาสปีกฝรั่งมายาวเลย งงเลยทีนี้
<laughs> เออเออ
ครับก็นั่นแหละก็คือเหมือนแบบเจอเพื่อนก็ก็ตรงนั้นด้วยอะไรเงี้ยอืม
อ่า อืมสุดท้ายก็ติดไปละหนึ่งในสิบสอง
ติดไป ครับ
ได้เข้าไปอยู่ในบ้าน เอ เอฟ
ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างเราไม่เคยจากบ้านเลยแล้วไม่เคยเข้ากรุงด้วยแล้วต้องมาอยู่ในบ้าน เอ เอฟ เรารับ
เครียดครับเครียดมากครับ
เครียดไหม
เครียดมากครับก็มันก็จะมีทุกทุกวีคเขาจะให้เขียนจดหมาย
อืม วีอะไรนะ
วีเก้าครับ
วีเก้าเออ
เขียนจดหมายแล้วก็เขียนจดหมายแบบ โอ้โหอย่างเขียนเรื่องความครับเขียนยาวมากคิดถึงบ้านคิดถึงแม่คิดถึงเพื่อนคิดถึงคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยอยากจะอะไรเงี้ยแต่ว่ามันคือหน้าที่มันณตอนนั้นเราต้องทำให้มันดีที่สุดอะ
อืม อืม อืม
เหมือนเราก็คิดว่าโอเคมาหาประสบการณ์ให้กับตัวเรามันอาจจะเร็วมันอาจจะเร็วไปหน่อยสำหรับวัยรุ่นอย่างเราแต่ว่าแบบ
อืม
ไม่เป็นไรคืออย่างน้อยก็อดทนเอาสามเดือน ไม่เป็นไรหรอกเราคงอยู่ไม่ถึงหรอกเราก็คิดอย่างเงี้ย
อืมอืมแต่ไม่เคยโดนโหวตออกสักสักครั้งเดียวเลยไหมไม่เคยเลยใช่ไหม
ก็ไปโดนโหวตออกสุดท้ายอะครับ
ไม่หมายถึงว่าบางคนยังโดนแบบว่าออกมาแต่เคยออกมายืนข้างหน้าไหม
ออกมายืนออกมายืนครับ
ออกมายืนแต่ไม่เคยโดนเลยว่า
ไม่
ออกไปกลับเข้ามาใหม่อะไรเงี้ยไม่มีเลย
ออกมายืนพร้อมปุยฝ้ายอะครับ
อืม
ครับวีคนั้น
แล้วคน แล้วปุยฝ้ายออกไปเหรอ
แล้วฝ้ายออกไปวีคนั้นครับ
อย่างที่ผมบอกนะครับว่าอะไรมันก็ไม่แน่นอน สามคนนี้บนเวทีนี้ผมถือว่าสุดยอดนะครับ และคนที่จะต้องออกจากบ้าน Academy ในวันนี้ คือ วี สิบแปดครับ ขอแสดงความเสียใจ กับ วี สิบแปด ปุยฝ้ายครับ
คือฝ้ายยังบอกอยู่เลยว่าเฮ้ยตลกมากเลยมาดูคลิปย้อนหลังที่แบบช่วงที่เราออกก็จะมีต้อนฝ้ายแล้วก็ใครนะอีกคนหนึ่ง มิวสิกหรือเปล่า
เอามิวสิก
มิวสิกต้อนฝ้ายมิวสิกคือฝ้ายแบบรู้ในใจแล้วผู้หญิงออกแน่ๆ
อืม
ก็ออกจริงๆแล้ววิ่งนั่นคือต้นร้องคู่กับฝ้ายเลยเรารู้สึกผิดว่าเฮ้ยเราร้องไม่ดีแบบทำให้เขาออกอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็ไม่รู้ว่าคือหน้าเราน้อยมากแล้วเพลงตอนจบที่เขาต้องร้องผมก็ไม่ได้ร้องผมก็มองแบบมองเพื่อนหน้าละห้อยมากแล้วฝ้ายก็บอกให้สมดูหน้าตอนนั้นโคตรตลกเลยอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมแล้วที่เราได้ประสบการณ์จากการที่เข้าไปอยู่ในบ้าน เอ เอฟ เราได้อะไรบ้างคะ
คือเราได้เยอะมากประสบการณ์ได้ได้รู้ว่าแบบเออเบื้องหลังการทำงานแต่ละอย่างมันเป็นยังไงนะ
อืม
มันไม่ได้ง่ายที่จะแบบออกมานะคือจะมีทีมงานอีกเยอะมาก
ค่ะ
เป็นหลายๆสิบสิบเป็นร้อยๆชีวิตที่เขายังอยู่กับเราอะไรเงี้ยมันไม่ได้มีแค่เรา
แล้วเราสนิทกับใครมากที่สุดในบ้าน
จริงๆสนิทหมดทุกคนเพราะบ้านมันมีแค่นั้น
อืม
เราไปอยู่ที่ไหนมันก็เจอกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
ยกเว้นในห้องน้ำผู้หญิงผู้ชายที่แบบ
อ่าต้องแยกกันไป
แยกกันนอกนั้นคือในมุมในบ้านเราสามารถไปได้หมดแล้วก็เจอกันหมดอยู่แค่นั้น
อืมแต่เราก็ไม่รู้เหตุการณ์เราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าว่าไอ้ที่เราอยู่ในบ้านอะแต่ที่คนข้างนอกเขาโหวตเราเขารักเราเขาพูดถึงเรานี่เป็นอะไรบ้างเรามีสิทธิ์รู้ปะจริงๆไม่รู้เลยเพราะ
ก็วนเวียน ไม่รู้เลยครับ ผมอยากรู้เหมือนกันครับ
อืมแล้วพอจะออกมาข้างนอกแล้วรู้ยัง
รู้สิครับรู้สิครับ
เรารู้บ้างแล้วนะ
รู้ครับ
แต่แต่แต่อยู่ในนั้นไม่รู้อะไรเลยทีนี้เวลาขึ้นคอนเสิร์ตเนี่ยอย่างอย่างเราเนี่ยอย่างที่ต้นบอกต้นก็ไม่ได้มีประสบการณ์อะไรเลยเวลาขึ้นคอนเสิร์ตเจอคนเยอะๆหรือหรือคนเยอะๆมาเชียร์มากรี๊ดเออ
ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นทุกคนทุกคนผมว่าทุกคนผมจะไปบอกน้องใหม่ๆน้องอย่าตื่นเต้น
มันเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้คือมันตื่นเต้นอยู่แล้ว มันจะมันสุดๆของความตื่นเต้นเลยแหละเพราะคนเยอะมากแล้วไม่เคยร้องเวทีที่คนเยอะขนาดนี้มาก่อนแล้วตอนนั้น
อืม
ทันเดอร์โดมมันก็ใหญ่มากแล้วสำหรับเราเนี่ยก็คือคนเยอะมากแล้วมีป้ายไฟของคนนั้นคนนี้เต็มไปหมดเลยแล้ว
อืม ลานตาไปหมด
ใช่รวมถึงมีของเราด้วย
อ่า
ด้วยความเฮ้ยมันมีของเราด้วยอะอะไรเงี้ยเขาไปเขาชอบเราเหรอเนี่ยเขาเชียร์เราเหรอเนี่ย
เออ
เชียร์ได้ไงชอบเพราะอะไรวะอะไรคือมันมีคำ
เออพี่ก็ได้ป้ายไฟของต้นนะ
ฮะ จริงเหรอพี่
จริงเนี่ยมีคนก็เอามาให้เราก็ชูเลยต้นต้น
แล้วไม่คิดไงว่าอย่างอย่างเราจะมีคนมาเชียร์เราตอนตอนตอนที่เราเจอครั้งแรกก็แบบเฮ้ยจริงเหรอใครอะหน้าตาเป็นไงแล้วก็ไปดูข้างหน้า
อ้าว มันก็เป็นเรียลิตี้โชว์ที่มันตลอดทั้งวันทั้งคืนเนี่ยคนที่เขาเหมือนกับว่าผูกพันกับเราผ่านทาง
ใช่ จน
รายการเขาก็ผูกพันจริงๆ
ใช่ผูกพันจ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 นออกมาเนี่ยผมก็เพิ่งได้มาสัมผัสกับเขาจริงๆผมว่าเออเพิ่งรู้ว่าเออ เออบางคนผูกพันจริงนะ
เออเขาผูกพันจริงๆใช่ค่ะ
ใช่ ประหนึ่งญาติคนหนึ่งเลยแหละ
เออ
ครับผม
ทีนี้จนถึงวันสุดท้ายที่เขาประกาศผลตอนนั้นเหลือกี่คนนะห้าสี่ห้าคน
อ่า
จำไม่ได้แล้วใช่ไหม
ห้าคนห้าคน
ห้าคนแต่ว่า สุดท้ายจะมีแค่ต้อนกับนัทใช่ไหมที่ออกมายืน
ใช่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 
ตอนนั้นเรารู้สึกยังไงเราคิดว่าเราได้ไหม
โอ้ยใครก็ได้แล้วล่ะครับเพราะว่าจริงๆมันก็จะมีถ้าใครดูก็จะเห็นว่ามันมันมันเหมือนมันมีเกี่ยงๆกันอยู่ว่าเฮ้ยพี่แน่ๆเฮ้ยต้อนแน่ๆเฮ้ยพี่แหละ
อืม
เฮ้ยพี่ว่าต้อนอะไรเงี้ย
แต่นัทกระแสเขาก็แรงเหมือนกัน
มัน ก็ผมไม่รู้กระแสอยู่แล้ว
ไม่รู้อยู่แล้วใช่ไหมเราไม่รู้
คือข้างบนนั้นไม่รู้อะไรเลยแค่แค่รู้แค่ว่าเออเออเราเป็นคนเชียงใหม่มาด้วยกัน
อืม เออเชียงใหม่เหมือนกันอีก
เออเชียงใหม่เหมือนกันอีกแล้วแบบค่อนข้างสนิทกันด้วยเลยในบ้านคือสนิทเลยแหละเพราะว่าด้วยความที่แบบมันผ่านอะไรกันมาเยอะอะไรเงี้ยก็แบบ
อืม อืม
เฮ้ยใครได้ก็โอเคแล้ว
อืมอืม
คือตอนนั้นคือรางวัลมันไม่มีความหมาย
อืม
แต่คือมันคือพวกเราอ่ะมันคือเหมือนแบบผ่านอะไรกันมาจนถึงวันนี้มันคือวันสุดท้ายแล้วที่ที่มันจะได้ ได้ได้ได้สำเร็จภารกิจสักทีอะไรเงี้ย
อืมอืม
ได้ออกไปสู่โลกกว้างแล้วอะไรเงี้ยมันคือคือวันนั้น
ยังไม่ประกาศ
อืม
ประกาศผู้ชนะเลิศเลยนะครับ ผู้ชนะเลิศสำหรับซีซั่นที่สี่ ได้แก่ วีหนึ่งครับ ท่านใดถึง วี เก้า คือรองชนะเลิศอันดับ หนึ่งนะครับ
สุดท้ายก็นัดนัดได้ไปส่วนต้นก็เป็นที่สอง
พี่นัทได้พี่นัทได้ ครับ
ก็ก็เรื่องราวก็ดำเนินมาแล้วก็มีงานมีเงินมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงประกวดสุดท้ายก็คือมาสเตอร์ใช่ไหมเขามีเขามีแบบเหมือนกับว่าเป็นรายการพิเศษขึ้นมา
ครับ ครับ เป็นรายการพิเศษ
อ่าแต่รายการนี้สิโอ้โหเป็นการรวบรวมคนเก่งแต่ละมีทั้งพัชชาเออที่หนึ่งที่สองของแต่ละ
ที่หนึ่งที่สอง แต่ละรุ่น
ของแต่ละรุ่นมารวมกันและสุดท้ายคนที่ชนะเลิศเป็นคนนี้ค่ะ
ครับมันมันมันด้วยความที่ทำงานคือตั้งแต่แรกเนี่ยคือเราต้องขอบคุณพี่ๆที่ที่ที่อยู่ในทีมเราด้วย
เป็นคนนี้จริงๆอืม
เพราะว่าหลายๆคนที่อย่างพี่ตุ้ยพี่วิทย์หลายๆคนที่อยู่ในทีมผมเนี่ยก็จะเป็นชายล้วนเลย
อืม
แล้วก็ผมว่าช่วงนั้นก็มีถ่ายละครด้วยเราก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านก็จะมีพี่ๆเขาเนี่ยแหละที่คอยแบบรับโจทย์เพลงมาแล้วก็แบบคอยแบบเฮ้ยต้นต้องเป็นอย่างนี้นะเราเปลี่ยนเป็นแบบเปลี่ยน arrange เพลงมาเป็นแบบนี้ก็คือเหมือน คอยดูคอยคอยคอยเหมือนรับข้อมูลมาแล้วก็บอกต่ออะไรคือเราจะไม่ได้อยู่บ้านตลอดใช่
อืม อืม
ก็เหมือนพี่ๆเขาก็จัดการกันเองเราเป็นคอยรับรับรับตลอดจนมาถึงแค่วีคสุดท้ายที่จะแยกกันทำแต่ละแต่ละเพลงแต่ละคนอะไรเงี้ยอืม
อืมอืมอืมก็ถือว่าเป็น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 อีกรูปแบบหนึ่งที่คนก็ติดตามเพราะเอาคนที่หนึ่งที่สองมารวมกันและบางคนก็งานยุ่ง
ครับ งานยุ่ง
เริ่มมีละครแล้ว
ใช่
เริ่มมีรายการต่างๆนานาแล้วเริ่มมีคอนเสิร์ตบ้างอะไรบ้าง
ครับ ครับ
แล้วสุดท้ายต้นก็ได้ไปต้นคิดว่าที่ต้นได้เป็นแชมป์เนี่ย มันมาจากอะไรบ้าง
ผมก็ไม่รู้
มาจากแฟนๆเลยป่ะแฟนๆก็มีส่วนนะ
ก็คงน่าจะเป็น ส่วนหนึ่งแต่ว่าคืออีกส่วนหนึ่งคงคงได้เห็นเบื้องหลังการทำงานแหละเพราะว่า The Master มันไม่ใช่เหมือน AF แล้ว
อืม
มันไม่ใช่มาเด็กเอาโจทย์เพลงมาให้มาฝึกร้องเพลงนี่นั่นคือมันคือการทำเพลงมันคือเหมือนแบบเบื้องหลังเลยแหละง่ายๆคือเอาเพลงหนึ่งมามา arrange ใหม่หรือว่าแต่งเพลงใหม่มาเลยให้เวลาแค่อาทิตย์เดียวซึ่งมีโจทย์ให้ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะทำได้หรือเปล่าเพราะว่าโจทย์มันคือเพลงรักมุมใหม่เป็นรักมุมใหม่ที่ที่ที่มันไม่เคยมีใครพูดถึงมาก่อนอะไรเงี้ยเป็นโจทย์เพลงมาแบบนี้ซึ่งคนอื่นก็จะได้เป็นเพลง
อืมอืม อืม
ชนบทคนเมืองบ้างหรือว่าเป็นเพลง
อืม
ความรักทั่วไปกุ๊กกิ๊กหรือเพลงเหงาเศร้าอะไรเงี้ยถ้าเป็นอย่างนั้นผมผมค่อนข้างที่จะถนัดเพราะอย่างเพลงเหงาก็คือโอเคมันเป็นประสบการณ์ตรงแต่รักมุมใหม่เราไม่รู้จะอะไรดีเราก็เลยโอเค วันนั้นเราเหมือนได้จดหมายจากแฟนคลับ แบบให้กำลังใจสู้ๆอะไรเงี้ยเราก็แบบโอเคเนี่ยเฮ้ยมันก็คือความรักอีกรูปแบบนึงนะ
เป็นรักมุมใหม่อ่า
ก็คือแบบว่าเขามองเราจากทีวีอ่ะมันกลายเป็นความรักได้ไงอ่ะ
อืม
อะไรเงี้ยคือเราไม่เคยเจอกันมาก่อนเราไม่เคยพูดคุยกันมาก่อนแต่พอสุดท้ายแล้วเออมันคือการกลายเป็นความผูกพันและกลายเป็นความรักเราก็เลยนี่แหละรักมุมใหม่ก็เลยเอาเพลงนี้เอามาเป็นเพลงประกวดเลยเพลงแข่งเลยใช่
อืม อืม
เธอ สร้างความรักมุมใหม่ เป็นความรักจริงที่ไม่เคยได้จากใคร ฉันดูต่างไปไม่เหมือนกันเธอ สร้างความรักครั้งใหม่ ที่ไม่เหมือนใครให้กับฉันจะขอมีกันและกันทุกวันเรื่อยไป
วันนั้นก็เลยประกาศมาแชมป์ก็เลยเป็นต้อลเลยสำหรับ The Master นะคะแล้วหลังจากนั้นก็ได้ออกอัลบั้มใช่ไหมหรือออกอัลบั้มมาก่อนแล้ว
ครับ ก่อนแล้ว
ก่อนแล้ว
แต่มันเป็นก็เป็นประสบการณ์ในการทำเพลงแบบจริงๆของผมที่แบบได้มาเจอทีมงานทางพี่โอมชาตรีได้มาได้มาร่วมร่วมกันแบบเฮ้ยพี่อยากให้มันเป็นแนวแบบนี้อะไรเงี้ยคือมันได้มีการแชร์ไอเดียกัน
อืม อืมอืม แสดงว่าเราได้มีส่วนร่วมในการทำอัลบั้มมาโดยตลอด
ครับ ครับ
อืมและทีนี้พอมาถึงพอหลังจากได้ทำเพลงได้ออกอัลบั้มแล้วทีนี้เดินเข้าสู่วงการแล้ว ได้เล่นละครเล่นหนังด้วยใช่ไหม
ครับ ครับ
รู้สึกยังไงบ้าง เราแบบว่า
มันเป็นความแปลกมันเป็นความ
คิดไหมว่าโอ้โหตายแล้วฉันฉันได้เป็นพระเอก
<laughs> ไม่คิดเหมือนกันคิดว่ามาขำๆแหละคือคือบทบทของเราก็ไม่ได้เยอะด้วยก็เป็นบทอย่างในหนังก็จะเป็นบทนักร้องซึ่งมันตรงกับชีวิตเราก็คงไม่ต้องแสดงอะไรมากก็แค่ร้องเพลงปกติอย่างละครก็เล่นก็เป็นความแปลกใหม่ที่เราไม่เคยเจอ
<laughs> ขำๆอืม อืม อืมเล่นของพี่ตู่ป่ะ
ใช่ครับ
อ่าอ่าของพี่ตู่นิพนธ์
ก็ถือว่าเป็นบทที่โอเคสนุกดีท้าทายจริงๆมันคือละครเวทีที่เราได้เล่นนี่แหละมันเป็นบท
อืม อืมเล่นมากี่เรื่องแล้วคะละครเวที
สองเรื่องเรื่องนี้เรื่องที่สามครับ
มี
มีโจโจ้ซังมีเร่ไขฝัน
โจโจ้ซัง อ๋อโอเค
ครับอันนั้นก็จะอันนั้นจะเป็นบทที่ไกลตัวหน่อยที่ค่อนข้างที่จะไม่เหมือนเลยอย่างโจโจ้ซังก็จะเป็นเจ้าชายอย่างมาโดเรที่จะต้อง
แล้วก็มา หนึ่งในดวงใจ อืม
ดูสง่าดูแบบว่าสุขุมนุ่มลึก
อืมอืมอื
รักใครรักจริงอะไรเงี้ยอย่างเล่ไขฝันก็จะเป็นแนวแบบดุดัน ดูมาดแบบต้องเข้มเข่งขรึมตลอดมีกฎระเบียบเจ้ากฎเจ้าเกณฑ์อะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ดูเป็นดูร้ายๆลึกๆอะไรเงี้ยดูแบบเป็นคนเก็บกดคือมัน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 จะยากมากในในเรื่องของอารมณ์ที่เล่น
อืมอืม อืม
แต่มาเรื่องนี้ก็จะเป็นรักกุ๊กกิ๊กแบบหวานหวานกระล่อนกระล่อน
ในสุนทราภรณ์หนึ่งในดวงใจนี่ใช่ไหมคะอืม
ใช่เวลาก็จะเป็นแนวกระล่อนกระล่อนหน่อยเจ้าชู้นิดๆอะไร
ตรงกับ character เราเลยนะ
ตรงครับผม
ยอมรับ
ครับ
ยอมรับเลยมันตรง
คือค่อนข้างตรงนะเพราะว่าเหมือนแบบ ปกติเราตีความเนี่ยเราก็จะตีความอีกแบบหนึ่งเราอยากจะเล่นไปอีกแบบแต่ว่าพี่เจี๊ยบปุ้มกับเฮ้ยต้อนมันต้องกันล่อน มันต้องกันล่อนซึ่ง มาบอกเอาวินาทีสุดท้ายที่จะเล่นที่ซ้อมกันมาก็ซ้อมอีกแบบหนึ่งโอเคถ้าพี่บอกขนาดนี้ผมได้เลยผมเล่นเป็นตัวเองเลยจบ <laughs> ผมก็เลย
โอ้โห
ใส่เลยความเป็นตัวเองออกไป
ตัวเองกระล่อนเหรอ กระล่อนยังไง
ซึ่ง ก็คือแบบเวลาจีบ
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
จีบหญิงด้วยด้วยสายตาที่เรามองเขามันจะไม่ใช่แบบเราก็จะมองแบบมองแบบมองแบบกุ้มกิ่มของเราจนจนแบบคนดูเขาเฮ้ย เล่นดีว่ะ
เออ
เอาพี่นี่คือเล่นดีเหรอเนี่ยเล่นดีคืออย่างเงี้ยนี่ผมเล่นเป็นตัวเองนะ
เออ
ก็คือแบบโอเคโอเคเราก็เลยรู้ว่าเออบทนี้มันมันค่อนข้างตรงกับตัวเราพอสมควร
<laughs> เออถ้าให้เล่นบทนิ่งๆลุ่มลึกเนี่ยอาจจะ
คือเหมือนพี่อั๋น คือเหมือนพี่อั๋นเขาเหมือนเขียนบทมาอิงกับ ตัวจริงอยู่แล้วอย่างบทซานิพี่อั๋นคนเขียนบทเขาก็จะแบบเออซานิมันต้องบทประมาณนี้
อืม นี่พี่อันในอันวัชระเหรอ
ใช่ครับ
แวววุฒินันท์
ครับ
อืมโอเค แล้วก็สรุปแล้วเรื่องหนึ่งในดวงใจก็มีต้อนคู่กับปุยฝ้าย ซีคู่กับ
ซานิครับ
ซานิอ่าเอาละค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราคุยกับน้องปุยฝ้ายเนาะ
ยังมีพรุ่งนี้เหรอครับ
พรุ่งนี้คุยกับปุยฝ้ายไม่คุยกับต้นแล้วค่ะแล้วต้นพักไปคุยกับแฟนคลับได้เลยนะคะ
อ๋ออ๋อครับโอเคครับ ได้ครับได้ครับ
มีแฟนตัวจริงมาไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่มีครับไม่มาครับไม่มา
<laughs> ไม่มา
ครับ
แสดงว่ามีแล้วดิ
ไม่มีด้วยไม่มาด้วย
ไม่มีด้วยอ่าโอเคเห็นไหมพี่เปิ้ลก็จะวกไปวนมา
ใช่
อ่างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกับปุยฝ้าย
ไม่ได้บอกออกสื่อแล้วไม่ได้ต้องคีป character ของเรา
นี่ keep character ไว้สมัยเคยอยู่เชียงใหม่มายังไงต้องเป็นอย่างนั้นนะ
เชื่อมใช่ใช่คนเสมอต้นเสมอปลาย
โอเคแล้วเดี๋ยวเราคุยกับต้นวันสุดท้ายอีกทีหนึ่งในเรื่องของสุนทราภรณ์นะคะ
ครับ ได้เลยครับ ไม่มีวันสุดท้ายเหรอครับ
ยังมีสิคะ
โอ้ครับผม
เอาไม่มีใครบอกเหรอคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาใหม่นะ
ไม่มีเลยครับ ได้เลยพี่เปิ้ล
โอเคเดี๋ยวเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ